เรามั่งคั่งอยู่คนเดียวบนโลกที่อยู่ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นมันต้องเกิดการประสานประโยชน์ว่าธุรกิจต้องอยู่ได้โลกต้องอยู่ได้ แล้วมันจะไปด้วยกันได้ เพราะนั้นนี่คือ megatrend สำคัญ megatrend นี้มันเกิดมาจากแนวโน้มที่บอกว่ารูปแบบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบเดิมที่มุ่งเน้นการสร้างความเติบโต มุ่งเน้นการบริโภค พอบริโภคมากก็ผลิตมาก ผลิตมากก็ต้องใช้ทรัพยากรมาก เผาผลาญเชื้อเพลิงมาก แล้วในเวลาเดียวกันก็สร้างมลพิษให้กับโลกมาก การเดินธุรกิจเศรษฐกิจแบบนี้มันไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีแรงผลักดันเพื่อจะทำให้ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก้าวเข้าสู่รูปแบบใหม่ เรียกว่า Click Economy แปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นระบบเศรษฐกิจที่สร้างความเติบโต โดยที่มุ่งเน้นถึงความสะอาด ความประหยัดนะครับ การใช้หมุนเวียน แล้วก็มีความเท่าเทียมทั่วถึง Microsoft นี่เขาตั้งใจเลยว่า ถึงแม้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเขาที่เป็นซอฟต์แวร์นี่มันอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อโลกร้อนโดยตรงเนี่ยนะครับ แต่เขาสัญญาเลยว่าในขณะที่เขา operate บริษัทเขาต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขาจะซื้อพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเท่านั้น อย่าง Apple เนี่ยมือถือ iPhone ที่เราใช้อยู่เนี่ยครับอย่างน้อย 15 รุ่นหลังสุดเนี่ยนะครับชิ้นส่วนทุกส่วนนะครับรีไซเคิลได้หมดเลย Nike ก็คือบริษัทที่วันนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์บางอย่างรองเท้าบางคู่นะครับเสื้อผ้าบางตัวเนี่ยผลิตจากวัสดุที่รีไซเคิลมาแล้ว มีแรงผลักดันอยู่ 4 ตัว ที่สำคัญที่จะผลักดันให้บริษัททุกบริษัทต้องเป็นแบบนี้ 1 คือ policy maker ก็คือผู้กำหนดนโยบาย ก็เป็นปฏิญญาการ 190 กว่าประเทศที่ว่าพยายามจะลดเรื่องโลกร้อนนะครับ รัฐบาลต่างๆเนี่ยก็พยายามจะหาทิศทางหาข้อกำหนดที่ทำให้ dirty is costly หมายความว่าถ้าคุณเป็นผู้ผลิตที่ทำให้โลกสกปรกนะครับ คุณจะต้องมีต้นทุนสูงขึ้น ไม่ว่าจะการเก็บภาษีนะครับ carbon tax ต่างๆ หรือว่าการริบใบอนุญาต การหยุดกิจการต่างๆ เพราะนั้นใครก็ตามไม่ปรับตัวใครยังปล่อยมลพิษอยู่จะโดนเรื่องพวกนี้ พลังงานที่ 2 ก็คือเรื่องของนวัตกรรม นวัตกรรมเนี่ยทำให้ clean is cheaper หมายความว่าพัฒนาการของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ปัจจุบันสามารถทำให้พลังงานสะอาดนะครับทำให้การผลิตแบบสะอาดเนี่ยมันถูกลง การผลิตรถยนต์อย่างของ Tesla เองเนี่ยนะครับคาดว่าไม่เกินปี 2027 เนี่ยนะครับต้นทุนการผลิต Tesla ก็จะถูกกว่าต้นทุนการผลิตรถยนต์ปกติ แรงผลักดันที่ 3 ก็คือเรื่องของผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยเองครับ อีกหน่อยเรามีทางเลือกที่สามารถ clean is cheaper เราก็เลือกใช้เฉพาะของที่มัน clean ถูกไหมครับ แล้วเราก็แบนของที่มันสกปรก สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ investor แล้วเราลงทุนกับบริษัทที่สะอาดสี่แรงเนี่ยมันจะช่วยผลักดันให้ทุกคนเนี่ยต้องกลายเป็นแบบนี้ ใครไม่เป็นแบบนี้จะเป็นผู้แพ้ ปริมาณเงินนะครับที่ไหลเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่า climate change area นะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ 37,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับใน 5 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้น 15,000 ล้านเหรียญเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสหลักสำคัญทีเดียว มันแสดงถึงความสนใจ แรงขับเคลื่อนแรงขับดันที่ทุกคนมุ่งไปในทิศทางนี้ จริงๆแล้วเรามีเงินเก็บ500 บาท 1,000 บาทเนี่ยลงทุนในกองนี้ก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมแล้ว เราสามารถประสานประโยชน์ว่าการลงทุนสร้างผลตอบแทน แล้วก็ช่วยโลกไปในตัวด้วยผลตอบแทนเนี่ยจริงๆมาได้พิสูจน์แล้วว่า 5 ใน 6 ปีหลังเนี่ยนะครับกลุ่มบริษัทที่เป็นกลุ่มที่รักโลกให้ผลตอบแทนดีกับกลุ่มบริษัททั่วไป นะครับ 2-3% ต่อปีอย่างน้อย ในปีก่อนๆเนี่ยนะครับเรา KBank Private Banking เนี่ยเราแนะนำกองทุนไปสัก 2 กองทุนแล้วนะครับกองที่ 1 เราเรียกว่า K-Change นะครับก็คือลงทุนในสิ่งที่เราเรียกว่า Impact Investment คือลงทุนในบริษัทที่สร้าง Impact ในเชิงบวกให้กับโลก อีกกองทุนที่เราขายไปก็คือกองทุนที่เน้น Mega Trend ซึ่ง Mega Trend พวกนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะสอดคล้องกับเรื่อง Sustainability นะครับเช่นพวกเทรนด์ Car of the Future รถสำหรับอนาคตนะครับเทรนด์การศึกษาออนไลน์นะครับ e-learning ต่างๆ ปีนี้เราก็ยังทำในแนวทางของ Mega Trend และ Sustainability เหมือนเดิม แต่เรามุ่งเน้นเรื่อง Climate Change เลยนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ กองทุนเนี่ยจะแบ่งรูปแบบบริษัทเป็น 2-3 แบบ 1 เรียกว่า Solution Provider คือคนที่มีความสามารถไปคิดค้น Solution ต่างๆนะครับที่จะไปเปลี่ยน นะครับไปเปลี่ยนการผลิตต่างๆนะครับไปเปลี่ยนธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ2ก็คือคนที่ปรับเปลี่ยน process ของตัวเอง โดยอาจจะไปซื้อสินค้าของกลุ่มแรกแหละนะครับมองเห็นว่าเอ้ยฉันผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าผลิตแบบเดิมเนี่ยมันก็ยังใช้พลังงานเยอะ ฉันเลยไปซื้อชิปของ Solution Provider มาเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างนี้เป็นต้นในส่วนสุดท้ายก็คือบริษัทที่บรรเทาความเสียหาย บริษัทที่อาจจะทำเรื่องเขื่อนหรือเรื่องการจัดการเรื่องน้ำท่วม ก็เป็นเป้าหมายของเรา บริษัทเหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นบริษัทในเมืองไทยน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีเลยต้องให้กองทุนและผู้จัดการกองทุนเนี่ยครับเขาช่วยหาให้ในต่างประเทศก่อน จากนี้ไปเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของความยั่งยืนอยู่เสมอ มันมีส่วนประกอบของการพยายามจะทำให้โลกนี้มันสะอาดขึ้นอยู่เสมอ แล้วประสานประโยชน์นะครับ การที่ทำให้โลกดีขึ้นแล้วเราต้องเสียสละเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งความไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะครับ ถ้าในอนาคตเนี่ยมันประสานประโยชน์ได้ว่า clean is cheaper นะครับ การลงทุน ที่ในบริษัทที่ดีให้ผลตอบแทนดีกว่า คราวนี้แหละมันจะเป็นความยั่งยืน